Hi student สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ครูดิวทุกคนนะคะ วันนี้พบกับ English Online ครูดิวค่ะ วันนี้ยังอยู่ใน Unit 6 Health Matter นะคะ ซึ่งวันนี้เป็นชั่วโมงสุดท้ายของการเรียนในหน่วยนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะคะ ว่าวันนี้ครูดิวมีอะไรให้ทำนะคะ ซึ่งที่สัญญากันไว้ครูดิวบอกว่าจะให้เด็กๆเล่นเกมเพื่อเก็บคะแนนถูกต้องไหมคะ นั่นแหละค่ะ วันนี้ดิวก็มาทำตามสัญญาแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาทบทวนคำศัพท์ที่เราต้องรู้ก่อนเลยนะคะ ว่าคำศัพท์วันนี้ที่เราต้องรู้นะคะ มีอะไรบ้างนะคะเด็กๆคะดูตามคุณครูเลยนะคะ วันนี้คำศัพท์ที่ต้องรู้ health matter health problem แล้วก็ illness นะคะสามคำนี้แปลว่าอาการที่ผิดปกติในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ เป็นคำศัพท์เดิมเลยที่เราต้องรู้จักนะคะ และวันนี้ครูดิวเปรยไว้ก่อนว่า เด็กๆต้องจำคำศัพท์ที่ครูดิวสอนได้ headache ปวดหัวหรือเปล่าเออ back ปวดหลังนะคะ toothache ปวดฟันสะกดแบบไหนตอนนี้นะคะ ให้เวลา stop วิดีโอนะคะ แล้วก็ไปเปิดหนังสือดูคำสะกดนะคะว่าสะกดอย่างไรนะคะ เพราะวันนี้ครูดิวจะเก็บคะแนนการสะกดคำนะคะ ทุกคนจะต้องเขียนถูกสะกดถูกในคำศัพท์ health matter ของเรานั่นเองนะคะอ่ะโอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครูดิวจะเปิดสไลด์นี้ขึ้นมาค่ะ ให้ทุกคนนะคะค่ะสแกน QR code นี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วมันจะเด้งไปที่หน้าต่างเกมของเราค่ะ Everyone scan please เริ่มสแกนได้เลยนะคะ เมื่อสแกนหน้าจอนี้เสร็จแล้วนะคะ ทุกคนค่ะมันจะเด้งมาที่หน้าต่างนี้เลยค่ะ เป็นหน้าต่างเกม Health Problems นั่นเองนะคะ เกมนี้ค่ะมีทั้งหมด 9 ข้อด้วยกัน เก็บ 9 คะแนนค่ะ แถมอีก 1 คะแนนเป็นคะแนนพิศวาสในความตั้งใจเรียนนะคะ วันนี้ครูดิวเก็บ 10 คะแนนสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ โอเค เมื่อสแกนมาถึงหน้านี้แล้วครูดิวจะขอเล่นให้ดู 1 เกมเท่านั้นนะคะ แถมฟรี 1 คะแนนเท่านั้นนะ ที่เหลือพวกเราไปเล่นกันเองนะ โอเค พร้อมแล้วดิวกด start ดูจากภาพค่ะ Look at the picture. What's the matter with him? เขาเป็นอะไรคะ Yes, it's backache. Backache. You spell backache. B A C K back นะคะนี่ได้คำว่า back มาแล้ว ถ้าถูกต้องมันจะขึ้นตัวสีแบบนี้เลย ต่อมา ache ค่ะ A C H E is correct. Perfect นะคะ อันนี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งคำ แล้วมันก็จะเด้งไปคำที่สองให้ ฉะนั้นเด็กๆก็เรียงนะคะ เรียงตัวอักษรให้ถูกต้องนะคะ มัน scramble letter กันอยู่ เรียงให้ถูกต้องนะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็อย่าลืมนะคะ เมื่อทำครบ 9 ข้อแล้วนะคะ ไปที่ 9 คำเลย เรียงให้ครบ 9 คำแล้วมันก็จะขึ้นคะแนนมาเหมือนที่เราเคยทำขึ้นคะแนนมาแล้วก็ขึ้นเวลาด้วยนะคะ แล้วก็ capture มานะคะ capture มา capture เห็นตรงนี้ด้วยนะคะ เกี่ยวกับคะแนนนะคะ ที่ครูให้ดูด้วยเนาะ ลงในอัลบั้มเหมือนเดิมนะคะ ลงในอัลบั้มเหมือนเดิมแล้วครูดิวก็จะนำคะแนนตรงนี้ไปลงแล้วก็เช็คชื่อการเข้าเรียนให้กับพวกเราเหมือนเดิมนะคะ โอเค เมื่อเข้าใจแล้วลงมือทำได้เลยค่ะหนูอาจจะก็ไปตรงที่เป็น QR code แล้วก็สแกนได้เลยเนาะ โอเคค่ะ See you next time. Goodbye.